ล่าสุดพลังประชารัฐเขาบอกแบบนี้นะครับทยอยที่จะออกนโยบายเด่นๆเด็ดๆออกมาแล้วจากดรีมทีมเศรษฐกิจของเขา
ครับ
พลังประชารัฐบอกว่านโยบายเงินทุนเกษตรกร สามหมื่น บาทนี่นะฮะหวังลดความเหลื่อมล้ำยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกร แปด ล้านครัวเรือนในประเทศไทยด้วยนะครับเรื่องนี้ไปรับการเปิดเผยจากนายชาญกฤษเดชวิทักษ์ในฐานะโฆษกกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพลังประชารัฐมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลุงป้อมที่นั่งเป็นหัวหน้าพรรคนี่เลยครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐด้วยนั่งเป็นประธานได้ให้ความเห็นชอบกับการออกนโยบายเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งจำนวนสามนโยบายหนึ่งในนั้นก็คือนโยบายช่วยเหลือการทุนเพาะปลูกของเกษตรกรซึ่งได้รับครัวเรือนละ สามหมื่น บาทครอบคลุม แปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศไทยเป็นการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรทั่วไทยทั้งชาวนาชาวไร่ให้เกิดความเข้มแข็งจากทุนรอนที่จะใช้ในการประกอบอาชีพโดยเกษตรกรทั้ง แปด ล้านครัวเรือนจะได้รับการโอนเงินตรงเข้าบัญชีที่มีอยู่กับธนาคารโดยทันทีนะครับถัดมาคุณชาญกฤษยังได้กล่าวเพิ่มเติมบอกว่านโยบายของพลังประชารัฐออกมาล่าสุดเนี่ยจะมีการนำส่งคณะกรรมการการเลือกตั้งเพิ่มเติมในวันนี้นั่นก็หมายความว่าส่งไปแล้วนะครับโดยนโยบายการช่วยเหลือการให้ทุนการเพาะปลูกของเกษตรกรเป็นนโยบายที่ผ่านการคัดกรองจากดรีมทีมเศรษฐกิจและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาอย่างรอบคอบแล้วนอกจากจะเป็นนโยบายทำให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนการเพาะปลูกพืชสวนพืชไร่ในส่วนของการทำนาเกษตรกรจะได้รับโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นยังเป็นการกระตุ้นระบบฐานรากของเศรษฐกิจการบริโภคภายในประเทศส่งผลให้เม็ดเงินเกิดการหมุนเวียนในระบบมากขึ้นในปริมาณที่มากยืนยันนะครับว่านโยบายของพรรคพลังประชารัฐเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายอย่างตรงจุดไม่ใช่นโยบายในการลักษณะของการเหวี่ยงแหที่อาจจะไปกระทบกับเสถียรภาพทางการเงินการคลังของประเทศได้นะครับ